สบายดีพี่น้อง
สบายด
ว่าสิเมื่อบัดป้าเมาว่าซื้อน้ำโคกมา
ี มันร้อนร้อนมากเลย
ก็เลยบ่ได้เมื่อพี่น้องเลย
อีกอย่างหนึ่งก็อีกหนึ่งถึงมันสิร้อนมันกับแบบในใจมันก็อบอุ่นนะสาวจ่อยกับมาหา เบาที่กับมาหา ดีใจอยู่หุ่มหุ่มอยู่ เฟินกับปันนี่
ได้เท่าเพิ่นกับบุกงานแล้ว
เอาสาวแพง เอาให้สามีเจ้าเด้อ เฮ้ย มาเด้อจอย
ไอ้บ้านะผมไอ้บ้าไอ้มึงอ่ะ
เอาต้องกินยังค่ะ
อ่ะน้ำโคกเอ็มบ่มัก
ธรรมดาก็ได้ ไอ้บ้าเลย
เธอ เธอไม่กินโค้กแล้วเธอจะกินอะไร
บ้าบ้า
กินไอติมไหม
กินยาก
กินบ่ไอติม
เอาน้ำโคกว่าจะกินยาก
เฮ้ย
นั่งอันนี้
เธอจะกินบ่ไอติม
กินน้ำเย็นเอา
ทำไมเธอสู้อย่างนั้น
เฮ้ยมียังในตู้เย็นน่ะคนมากินให้มันเบิดเลย
ไปลูกมามาเอาคิว
เฮ้ยจอย มียังในตู้เย็นน่ะ
เอาลูก ไป
จะแม่นสุบเจ้ามาซ่อม
นบนบ ขอบใจเลยป้าไปซื้อไอติม
พูน ซ่อมจนป้าเมาเสียเงิน
ป้าเมาไปที่ป้าลุงยังป้าเอาให้
<laughs>
ไปซื้อไอติมอย่ามาวนป้าเด้อ ป้าสิจูจี้กับลุงที่สู้อย่ามาใกล้เด้อ
โปรดเอาเงินจ้างผู้พี่น้อง สูกินเบิดแล้วมาอีกเด้อสู
อย่ามาใกล้ป้าเด้อลูก
โอ้
บ้า ทำไมอีกป้าสิบ่ให้นักเถื่อบ่พันความนี่ จะจูจี้กับผู้บ่าวก็ไปจูสู้แหละมื้อนี้เผาเบิดมือเบิดเว้น
แม่นสะอาด
ไล่ไปละมาไล่ไปละมาอยู่
วุ่นอยู่นะพี่น้องเอ้ยวุ่นอยู่
ลืมซื้อบะหมี่ให้เขาเนาะ
<laughs> พี่น้องเอ้ย
ลืมซื้อบะหมี่ให้เขา
มาเห็นน้ำโคกขวดเดียวมาซ้อมก็เลยว่าป้าเมาจัดการ
โคตรเลยเนาะ โคกบ่อยากให้เขากินมันมันมีโซดามันกัดใส่
แม่นให้เอาเงินให้เขาไปซื้อไอศครีม
ให้เอาเงินไปซื้อไอติม โอ้ยกระโพดว่าลานยังล่ะ
เช้าจ่อยกินแต่น้ำเปล่าติเฮ้ย
เฮ้ย โตไปอยากไอติม
นั่น
นั่งกิน
มันอายไปหน่อย
มันไอเห็นได้
อ๋อ
นี่สาวแพงเอาไปให้สามีเจ้า
กินน้ำทางธรรมดาเนี่ย
เว้ยอยากให้เอาไปให้แต่สามี
เอาของสาวแพง อ้าวสามีเจ้านะ
บ่หวังสามีนะ
คนอื่นเอาให้ก็บ่ได้บ่
ทำงาน
นางยิ้มถ่ายบ่มาจักเถื่อ
ว่าคนอื่นเอาให้ก็บ่ได้ติ
มาฉันจะเป็นตากล้องให้นะ
บ่บ่บ่สิเป็นเองสิจีบเองนะบ่ให้ไผมาชน
นั่นน่ะบ่
อืมอย่ามายุ่งป้าเมา
สบายด
เอี
พี่น้อง
้ยมายุ
อย่ามายุ่งน้อยเนาะ
อาจารย์ยังจะตามใจ
สบายดีพี่น้อง
น้ำเย็นๆค่ะคุณพี่
สบายโอ้ยขอบคุณ
เจาะไปเห็นมันเจาะเอง
จะได้กินไหมเนี่ย
เออเออเจาะ
นี่แต่ตอนมันเช้านี่โยนี่บ่ได้ว่าอย่างนั้นนี่ยิ้มจี้ดีใจแล้วนี่ อืม
จีบสายได้เราจีบสามีจะของ
อืม
<laughs>
นิดนึงนิดน
เจ้าอีสานก็มาใกล้กับพี่ตีลุงพี่
ึง อ่าขอบอกขอบใจหลายๆเด้อ
เห็นอะไรเห็นอะไร
อันเสื้อซาแพงมาก่อนตอนนี้มันก็
เห็นอะไร
อืม
เดี๋ยวเว้ยมึงดูป้าเมาเนี่ยนี่แน่จังบ่อยากให้ใกล้นะ เจ้าอิสาเห็นบ่ <laughs> เจ้าอิสาเลยค่ะเห็นบ่เฮาบอกแล้วอย่าให้เฮาไปใกล้เคยเท้า
อืม
เจ้าเลยเจ้าอิสากันยังบ่
มันสิสู้ได้บ่วะติ
ไม่ได้กระสูซาแพงมาได้ดอกเนาะ
<laughs> ได้แต่เบิ่งเว้ย
ก็จะเบิกเลย
เสียดยังก็บ่ได้วะ
เอาข่อยอนุญาตให้เจ้ามาใกล้ข่อย
<laughs>
มามาบ่ที่ข่อยอนุญาต
หยุดหยุดเฮ้ยบักเฒ่าหยุดนั่งลงแม่
มามาข่อยอนุญาต
เพื่อนนะยัง
หยุดนั่งลง
มาเขาเจ้าจะสู่เขาบ่ได้จะมาแล้ว
เอ็งไหมตัวใดตัว
อันเด้อ
เออ
ข่อยให้
ซาแพง
หยุด
นั่งใกล้ซื่อๆ
ซาแพง ซาแพงกระหามไปไม่น้องแล้วจะเข้าใกล้กัน
<laughs> หยุดเฒ่าหยุดเอ็งไหมตัวใด
เจ้าบ่ฟังความข่อยเจ้าสิบ่มาใกล้ข่อยบัดนี้
เอาเฮ็ดจังได๋เฮ้ยบัดนี้สิฟังความเพื่อนหรือฟังความ ผู้สาวดี
อืม
ตอนนี้ขอฟังคมนะประเมาก่อนนะตอนนี้
ว่าบัดนี้ <laughs> มานี่แล้วสิบ่ได้เสียค่าดอก <laughs>
อันขออยู่ใกล้ประเมาอยู่แล้วเพื่อนน้องเด้อ
สิเอ้ย เอ้ยสิบ่ได้ค่าดองแล้วเนี่ยนี่ผู้เจ้าเขาอนุญาตแล้วตายบาด
นั่งนั่งใกล้ซื่อๆคนละโต๊ะมันสิเป็นหยังเนาะ
ก็ได้ก็อย่าเล่นเนาะเฮ้ย อันนี้ป้าเมานี่เฮา
นั่นเราไปนั่งอิจฉาเคยเฒ่าอยู่
เพื่อนเฮาห้ามเธอยังพังความ
คอยคอยว่าคอยอนุญาตให้มานั่งให้มานั่งฝั่งเดียวกันนี่
เธอนั่งเธอเธอนั่งยังนั่งลงเธอยังฟังความเพื่อนบัดมันเป็นน้ำเอื้อยเฮานี่นะ มันเป็นตาสั่งบาดนี่เอาโว้ยจักสิไหมเอายังบาดนี่
เพื่อนให้โอกาสแน่เนาะ อันเพื่อนเขาไม่เสียข่าวไปพี่น้องตอนนี้นะ
มีครบนำกันเด้อ
<laughs>
ใส่เช้าจ่อยไปใส่ล่ะ อืม
บ่มีเวียกเด้อมื้อนี้จักสิพากันไปหากินหยัง
โอ้ยจะบอกมากินทั้งพี่ลูกมันสิย่อย งานสิเข้าป้าผู้ไปกินอยู่เตียงพุ่น
หน่อไม้เลี้ยงน้องเคยเฒ่ากับบ่ป่งบาดนี้
พุ่นอมไอติมดุละดุละอยู่ทางร้านกันนะ
โอ้ย วันก่อนนะลุงเพียงมาเอา
ผมมา ไปยังมาอยู่วะ
อืม
อะไรบ่
เออ
โอ้ลุงเพียงมาเอาสะโพกหน่อไม้คือบ่ป่งจักเทื่อ
ใส่
ไม่คอล้างน้ำเลย
หลังหลังห้องน้ำมาเด้ หน่อไม้เฮานั่น
อืม
ลุงเพียงมาคอเมื่อแกง
อืม
แต่พอไปส่องว่านนี่หน่อไม้คือบ่ป่ง โหนพี่น้องได้คนละแท่งละแท่งมากินแล้วพุ่น
ต้องเบิ่งใกล้ๆแน่อมหูอมหูอยู่
มากินกัน มากินมากินกันประมาณอีกได้ไหม เสื้อหายหายนี้มากินอยู่ที่เก่า
ป้าเมาจ้างเงินให้ซุปเจ้านี้ไปไกลๆบัดยังโง่มา โอ้ยทางกินทางมาเบิ่งทางมาเป็นก้างควางคอ ซะมาเว้ายากแท้ซุปเจ้านี่ เฮ้ ก็ยังว่าอย่ามาเป็นก้างควางคอยังมาอยู่เงินก็เอาให้ยังมากินเยอะเย้ยอีก <laughs> เสยเห็ดตาเหลือกเบิ่งอีก โห มันมีความสุขยังกระดกกระดอบ่ในเตียงนี่บ่
ได้กับคนนี้
ว้าวว้าวว้าวมีความสุขยังลูก ฮะ มันมีความสุขแห้งบ่มาเล่นเฮือนป้าเมานะบ่ บ่ เอ้าบ่พากันเว้าบัดนี้
ไอ้ที่มัดปากว่าบ่ได้
ป้าไอติมอัดปากจนบ่เว้าหยัง
ไอ้ที่ก็ถึกอยู่
คัคัดสิด่าคัดสิให้ก็บ่สนแล้วนี่เนาะ มันแซ่บ ปวดแซ่บกระดอ
เรียนเรียนเรียน
อืม แซ่บ แซ่บแห้ง
แซ่บบ่ลูก
แซ่บแห้งแห้ง
เออ แซ่บถึงใจบ
น่าแซ่บ ถามจุดคอถามจุดคอตอบทันที
่ แซ่บถึงใจบ่
แซ่บแห้ง
เออ
ของมันฮ้อนเนาะ
แซ่บถึงใจ
หอนหอนได้กินของเย็นแหละ
ว้าวว้าวว้าวป้าสิพะว้าวว้าว หานป้าสิบอก ป้าเมาฮ้อนฮ้อนเจ้าคืออยากนั่งใกล้แท้กับลุงทีนะสะ
โอ้ยเขาบอกให้เว่าป้าเด้ลูกพระเด็กน้อยพระจีเว่าผู้ใหญ่
แนมบ่ ร้านก่อนละแนมบ่
เด็กน้อยพระจีเว่าผู้ใหญ่ลูกนั่งซื่อๆมันฮ้อนเดี๋ยวกินเย็นๆมีแห้งเขาอ่ะแซ่บแห้ง
อันเช้าจ่อยก็ปู้ยมาวนน้ำโหลดพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง เฮ็ดได้เฮ็ดตาเดียวนั่นแต่
โหลดเพิด เปิดด้วย แน่ได้เลย
นั่นตอนนี้บ่ได้นะ
แต่เฮ้ยแกนะ
อืม
มันรุดอีกบ่จักหาต่ออีกด้วย สายมันรุดพี่น้องเอ้ยมันก็เลยนะ
ไม่รู้
แกบ่ดัง
เกม
เมื่อกี้นี่ตาเหลี่ยวบ่ดังเพิดแปลงละดังเลย
ห้าตาเดียว
เบิดละเหม็น ป้าคือกินไวแท้
กินเก่ง
กินไวกว่าหมูเลย
ไม่นะทีมทั้งขยะได้ลูกจะทีมไปสุที่ได้
ไปทีมทั้งขยะแล้วลูก
ทีมทั้งขยะ
อย่ามันแทงอันน่ะอย่ามันแทงอันผาผาบาด อืม
เทศทั้งอยู่หน้าบ้านหน้าเฮือน
เราส่วนอย่างไรแล้ว
น้องมันแบบหนัก
อืมแซ่บ แซ่บเย็น
ที่ทอดนอกมันเอลิกเนาะแซ่บ
อืมเพิ่นว่าแซ่บแล้วกินฮอดน้องเอลิกโลด
อ่ากินยังกะแซ่บ
เพิ่นมาเล่าแล้วเพิ่นว่าแซ่บ แซ่บตั้งแต่เวียงจันทน์จนฮอดหลวงพระบางแซ่บ
นี่จะแซ่บกับแซ่บ
นี่ก็แซ่บ
อืม น้องเอลิก
เฮ้ย โง่มาทางนี้อีกพี่น้องตัวบ่ฮ้อนเนี่ยบ่เฮ้ยนั่งเฮียงปลาเมานะบ่
บ่ฮ้อนเลย ก็อบอุ่น
โอ้เนาะ เฮ็ดสิฮ้อนนะได้หนังกับหนังคนละต่างก็แพงเออมา
เออนะเองสิเป็นหลักเองสิเก็บหลักฐานเก็บพยานไว้ในซองสะแพงนี่แหละ
เนาะ
ใครแม่นว่ามาเป็น ใครแม่นมาเป็นลุงที่อลีนา คันมาอยู่น้ำปลาเมาเฮิงเลยนั่งใกล้บ่ได้เนี่ยระวัง จะมาเป็นข้าวใหม่ปลามันนี่
มิตรสิแลนนี้วะ
อ่าฮ้อนเด้ฮ้อนเด้อย่ามาใกล้แล้วบัดเฮิงไป
แม่น
เอ
ย่านเป็นแนวนั้นอยู่เลยเด้
เอฟซีเซลอยู่ผู้ชายน่ะเริ่มจากร้อยห้าศูนย์บัดไปยิ่งน่ะเริ่มแต่ศูนย์ห้าร้อยเขาว่า
อืม ห้าร้อย แม่น
แม่ที่บ่เคยเฒ่า
แม่นอยู่ใครเท่า
พวกมันนัก
บ่ปานนั้น คือเฒ่าก็บ่เข้าข้างมือ
บอ
อันไหนก็เข้าคางผู้หญิงเมิด
พี่น้อง เออ
อย่า
ผู้ชาย
เจ้า
มันโอ้ยมันบ่ได้เสมอ
เอ้ยเจ้าได้สะเริ่มจากจากศูนย์ห้าร้อยอยู่เออ
ยังร้อยคือเก่าบ่
เพราะ
จากร้อยห้าศูนย์อยู่
ข่อยก็ยังปกติคือเก่าข่อยนั่นแหละ
แม่นติ
อืม บ่มีนะศูนย์น่ะ
มีฮะแหละ
มีแต่หนึ่งขึ้น
มีฮะแหละศูนย์
เขาจะมานับศูนย์หนึ่ง หนึ่งฮอดร้อยโล
แม่นอยู่แม่นความเท่าที่ว่าอยู่แม่นความเออแม่นความเสาแพงว่าอยู่ผู้ชายน่ะเริ่มแต่แต่ร้อยห้าศูนย์
บ่แม่นนะเนาะคือเฒ่าบ่แม่นบ่
อันนั้นมันนับถอยหลังดิ
สำหรับบางคนเว้ย
อืมว่าบางคนบ่ มันบ่เสมอไป บางเทื่อนะผู้หญิงน่ะไล่กว่าผู้ชายอย่าสู้เว้า
อืมไผไล่เอ้ยไผไล่ไผไล่
ข้อยเห็นมาเยอะ
อ้าวเจ้าเห็นมาเยอะ
นั่นเลย ค่อยได้จับมือเคยเฒ่าเพิ่นนั่นนะ
มันบ่ได้
เท่าที่เห็นมาเยอะคือกันเลยนี่เขาจะอยากจับมือ
บ่ได้เสมอไปว่า
กะ
บ่
ผู้ชาย
แม่นอยู่ก็เห็นอยู่
สงสัยสงสัย
กับคนท่านบ่เสมอไว้คือเคยเฒ่าเพิ่นว่าอยู่
อยากจับมือว่าซั่นเอาถือแก้ว
เอามามามา
เอ
อืม
อ
อืม
นะพอมีแห้งกำลังใจสู่ต่อเออ
สุดยอด
แม่นว่าเฮ้ยลุงเจ้าในอนาคต
แมนอยู่ที่
เพื่อนข่อยได้นะเฮ้ยเพื่อนข่อยสิมาเป็นลุงได้จังใดคนละอื้อหึนเด้
จากเพื่อนเลย
โอ้ย มันใน
เลยตำแหน่งเนาะเคยเฒ่าเนาะ
ทุกอย่างนี่มันแปรสภาพได้เสมอ แม้แต่จิตใจคน
เลื่อนตำแหน่งเลยละ
บ่นำเอฟซีแนะนำให้ห้องลุงเฮาบ่อยากห้องเด้
เลื่อนตำ เลื่อนตำแหน่งเลยเราอะ เราเลื่อนเองเรา
เลื่อนเองตอนนี้เลื่อนมาเป็นลุงจากเพื่อนเลื่อนเป็นลุง
จากเพื่อนสิมาเป็นลุง
เลื่อนตำแหน่งเลยว่าซั่น
เป็นตาสั่งแท้เอ้าแนวได้ก็รอเบิ่งรอชมเนาะพี่น้อง
เลื่อนตำแหน่งเราไปสอนเด้อสะแพงชวนไปเพื่อนจะชวน เพื่อนจะชวนไป
เป็นตาไปอยู่เว้ยแดดคือฮ้อนคือเผาแท้นี่
เฮ้ยกระเด็ดอ่อนจังไปไปสอน
ว่าสิชวนกันไปสอนบัดซ้ำซ้ำ ออกแดดหน่อยหนึ่งซ้ำไปยืนอยู่ไผ
แดดไปแดดโพดนะ
รอเบิ่งรอชมเนาะพี่น้องเนาะ
ใช้เช้าจ่อยนะ
จะไปใส่ละ
สบายดีสบายดีรอชมคลิปหน้าเด้อ
แป๊บเดียวนะสิบสองนาทีเหรอ
อันนั้น
พี่น้อง ว่าสิปะว่าสิปิดเออพวกสิปิดคลิปไอศครีมก็มา
อัน ที่ซื้ออันให้เจ้าจ่อยเจ้าจ่อยไปกินโค้กน้ำเฮา
ป้าเมาสิซื้อให้ใส่จอย ซื้อให้อีหลาแน่นะอีหลานะป้าเมา
นี่ล่ะเออ ล่ะห้องน้ำถ้าเอาห้องน้ำไปซื้อเอาไอติมลูก อยากเอาไอติมหรือเอาตัวไหนลูก ฮะ
ไอติมขนมปัง
เออกินกับแม่จ่อยกับมาเอาไปเถอะเอาตัวไหน
ก้อนละห้าบาทบ่
เอาตัวห้าบาทนะ
ห้าบาทสิบบาทคันคันสิบบาทนี่ขนมปัง คันห้าบาทนะโคน
อีลาเอาห้าบาทกับพ่อนะลูก บ่เหลือสิบ
อีลาเอาอันใส่โคนหรือเอาใส่อันนี้
ตัวใดลูก
ใส่ขนมปังบ่
เอาตัวใด
นี่
เออเอาตัวจอก
นี่
นี่ตัวนี้